สวัสดีครับนะนะก็เหมือนที่เคยครับสำหรับยาคนหลังคันเบ็ดตกปลานะครับวันนี้มาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะพา นะมาดูสูตรเหยื่อตกปลาผมนะครับผมจะหมักสูตรเหยื่อ ไว้สำหรับตกปลานะครับมาดูว่า จะมีอะไรบ้างนะครับว่าผมจะใช้สูตร แบบไหนบ้างนะครับนะนะก็มาดูได้เลยครับนี่ครับผมจะใช้ตัวนี้นะครับ นี่คือเป็นหัวอาหารปลาดุกนะครับนะนะผมใช้ไปครึ่งกิโลนะครับนี่ครับ แล้วก็มีขนมปังเขียวที่ตามราคาทั่วไปผมใช้ครึ่งกิโลครับ แล้วก็มีเหมยเขียวนะครับผมใช้ไปหนึ่งถุงนะครับ แล้วก็มีขนมปังขาวนะครับผมใช้ไปโลครึ่งนะครับนะนะก็ผมจะมา ผสมเหยื่อไว้สำหรับตกปลาคือเป็นการแนะนำเหยื่อไว้สำหรับ ให้นานาได้ดูสำหรับตกปลาเกล็ดปลาทั่วไปปลาบ่อปลาแม่น้ำเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะหมักไว้นะครับ ผมจะหมักไว้ขั้นแรกผมจะหมักไว้เจ็ดวันก่อนเดี๋ยวผมจะเปิดให้นานาดูว่าเจ็ดวันมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็อีกเจ็ดวันถัดไปนะครับแล้วเป็นยังไงแล้วมาดูกันเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวผมจะมาผสมเหยื่อให้นานาดูเลยนะครับ นี่นะครับนานา ครับ ผสมเหยื่อเลยนะครับ ผมผสมเหยื่อให้นานาดูเลยนะครับ คลุกให้เข้ากันเลยนะครับนานาครับ นี่ครับ คลุกเข้าให้เข้ากันเลยนะครับ นี่ครับ อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับนะนะ เดี๋ยวผมจะหมัก ใส่ถังไว้หมัก หมักไว้เลยนะครับ ผสมเหยื่อคลุกให้ทุกเหยื่อให้เข้ากันนะครับ เรามาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะครับนะนะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะปิดฝา ถังไว้เลยไม่ให้อากาศมันเข้านะครับนะนะ คลุกให้มันเข้ากันเลยนะครับ นี่ครับ หัวอาหารปลาดุกนะครับใช้อยู่ ครึ่งกิโลนะครับขนมปังเขียวใช้ครึ่งกิโลแล้วก็ ขนมปังขาวใช้ อยู่โลครึ่งแล้วก็มีเหมยนะครับ ลองดูว่าสูตรนี้จะได้ผลหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะหมักให้นานาดูเลย สูตรนี้นะครับ นี่ครับ อืมครับนานาครับ คลุกให้มันเข้ากันเลยนะครับ จะมีเครื่องบดยิ่งดีเลยนะเครื่อง เครื่องคลุก เครื่องผสมนะครับเดี๋ยวผมจะใช้สูตรนี้ก่อน เดี๋ยวจะหมักให้นานาดูก่อน นี่ครับ สำหรับยาคนหลังคันนะครับจะใช้สูตร สูตรนี้นะครับในการหมักแล้วก็จะไปเทสเหยื่อให้นานาดูนะครับ ชุดนี้ก็ ใช้ประจำอยู่นะครับนานา เสือเหยื่อสูตรหมักนะครับนานา นี่ครับ สูตรง่ายๆครับเราให้นานาลองทำตามดูนะครับ หมักไว้ ที่จริงผสมไว้ก็ สามารถใช้ได้เลยนะครับนะนะเดี๋ยวผมจะหมัก เพื่อความหอมเพื่อความนุ่มนะครับ นี่ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับหน้าตาเหยื่อนะครับนี่ครับ หน้าตาเหยื่อก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับนะนะ ลองดู นี่ครับผม มาลองว่าสูตรนี้จะเป็นยังไงนะครับนะนะสูตรเหยื่อ ตกปลาเฟือไว้เป็นทางเลือกกับนะนะ ครับที่ผมไปตกปลาผมก็ใช้สูตรประมาณนี้นะครับนะนะ แล้วก็จะมีพวก หัวเชื้ออย่างอื่นอีกเดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปถัดไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับนะนะ คลุกให้เข้ากันเลยนะครับ ก็โอเคนะครับนะนะฝากติดตามสำหรับยาคนลังคันเบ็ดตกปลาด้วยสำหรับสำหรับนะนะ ที่ดูตามหมายตามอะไรด้วยนะครับ ตามหมายใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วก็จะมีหมายที่ผมไปเทสเหยื่อเทสอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้จะมาหมักให้นานาดูนะครับ นะครับหมัก หมักเหยื่อให้นานาดูเลย นี่เหยื่อก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ สูตรที่ผมใช้ประจำนะ นี่เลย โอเคพอเสร็จได้ที่นะครับ พอได้ที่เดี๋ยวผมจะ ใส่เข้าไปในถังนี้เลยนะครับนะนะนี่ครับ ถังเปล่าๆนะครับ นี่เลย ครับ ใส่ไปในถังนะครับ นี่ครับ ใส่ในถังเลย มาดูว่าเจ็ดวันจะเป็นยังไงนะครับเจ็ดวันแรก ครับกดนิ่มแล้วนะครับหอมแล้วนะครับนะนะ ช่วยกลิ่นหอมเลยนะครับ หอมหอมหอมใช้ได้คิดว่าสูตรนี้ปลาคงชอบนะครับนะนะ ง่ายๆครับ ซื้อ ตามมาลองมาหมักตามสูตรผมดูเผื่อเป็นทางเลือกนะครับ นี่เลย นะครับ นี่ครับ เผื่อเป็นทางเลือกนะครับนะฮะ นี่ นี่ครับนะ พอได้สูตรก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับนะ หมักไว้สำหรับจะออกทริป สัก เดือนถัดไปหรือว่าสิบกว่าวันที่จะออกเดี๋ยวผมก็จะ ปิดฝาเลยนะครับนะนะครับ ผมก็จะปิดฝาเลยนะครับนะ ปิดฝาไปเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับไม่ให้อากาศเข้านะครับ ไม่ให้อากาศเข้าเลย ปิดฝาให้แน่นเลยให้สนิทเลยนะครับ ฝาให้แน่นให้สนิทเลยเดี๋ยวผมก็จะซีลด้วย นี่เลยเทปอีกทีหนึ่ง จะมาเปิดให้น้าดูอีกเจ็ดวันตกเจ็ดวันนี่ ถ้าออกมาหน้าตาดีก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้ายัง เนื้อขนมปังยัง ไม่โอเคก็จะหมักไว้อีกสักเจ็ดวันนะครับ นี่ครับสูตรแรกของเรา ก็โอเคนะครับสำหรับสูตรเหยื่อตกปลาสูตรนี้ก็ฝากนะ ติดตามสำหรับยาคนหลังคันเบ็ดตกปลาด้วยนะครับสำหรับสูตรเหยื่อสูตรแรกของคนหลังคัน เผื่อไว้เป็นทางเลือกให้กับนานะนะครับก็โอเคครับผมนานะก็ เวลาผ่านไปแล้วเจ็ดวันนะครับนานะเดี๋ยวเรามาเปิดดูว่า กองเหยื่อเราที่หมักไว้เจ็ดวันจะเป็นยังไงเนาะวันนี้ไปดูว่าตรวจสอบสภาพถังก่อน นะครับนะมาดูสภาพถังครับนะว่าเป็นยังไงถังเราจะไม่ให้อากาศเข้าเลยเนาะ ผมปิดฝาถังแล้วก็ ซีลไว้อย่างดี ซีลพลาสติกอีกทีแต่ฝาอาจจะมีรอยตรงนี้หน่อยนิดนึง มีรอยเหมือนอากาศจะเข้าอยู่ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูว่าเปิดดูกันว่าเจ็ดวันผ่านไป เหยื่อมันจะเป็นยังไงเนาะ โอเคเดี๋ยวผมมาแกะดูครับเลยนะเดี๋ยวมาแกะดูกันนะ เจ็ดวันเนาะ ผมจะหมักไว้สิบสี่วันนะครับนะนะอันนี้ผ่านไปเจ็ดวันละมาดูว่าเจ็ดวันแรกจะเป็นไงเดี๋ยวผมบอกแล้วนะไป เมื่อข้างต้นเนาะ แต่ผมจะหมักให้นะดูว่า ผลงานสิบสี่วันจะเป็นยังไง นะ นี่เลย นี่คร นี่เลยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ สิบสี่วันนะครับ อ่ะมาดูว่าวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่วันนี้เพิ่งเลิกงานมานะครับนะนะนี่ครับ เลิกงานมา นี่ครับ ที่วันนี้วันที่เท่าไหร่ นี่ครับดูเวลาได้เลยดูวันได้เลยนะเดี๋ยวเจอกันอีกทีวันอังคารหน้า โอเคว่าจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะมาเปิดดูเลยครับ นี่ครับ นะเปิดจากนิดหนึ่งนะ เปิดจากนิดหนึ่งนะนะ นี่ครับ ดูครับผลงานโอ้กินนะครับกินได้แล้วนะครับ ยงข้างจะเป็นเหยื่อแล้วล่ะนะครับนี่คือเจ็ดวันอากาศไม่เข้านะครับนะนะ แต่ถ้านะผสมน้ำแล้วให้อากาศเข้าเนี่ยมันจะเป็นเชื้อรานะครับ เชื้อราก็จะแข็ง นะอันนี้คืออากาศไม่เข้าเลย เจ็ดวันเหยื่อเหยื่อค่อนข้างจะนิ่มนะครับนะนะดูแค่ นี่ครับ เหยื่อค่อนข้างจะนิ่มเลยนะครับ นิ่มปั้นเราไม่ติดมือเลยนะ นิ่มเลยครับนะนะ เหยื่อนิ่มๆเลยโอเค นี่ครับเจ็ดวันผ่านไปก็หน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมลอง ดูดิเขย่าได้ไหม สูตรนี้ ขับเหยื่อดิ ขับเหยื่อดิ อืมเหมือนเดิมนะครับนะนะ ทุกอย่างก็ไม่รู้อากาศไม่อะไรก็ เนื้อค่อนข้างจะดีเลยเหนียวนุ่มเลย เดี๋ยวผมจะหมักไว้สิบสี่วันนับจากนี้ไปอีกเจ็ดวันนะก็จะครบสิบสี่วันพอดีเดี๋ยวมาเจอกันว่า หน้าตาจะเป็นยังไง หมักไว้นะนะทำเหยื่อแล้วก็หมักไว้แล้วก็ปิดไม่ให้อากาศเข้าก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนะใช้ได้นานนะถ้าอากาศเข้าเชื้อราจะขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะดูว่าฝาฝาผมมันค่อนข้างจะไม่ดีละวันนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนฝาใหม่แล้วกัน พอดี ฝาเดี๋ยวอากาศเข้าเดี๋ยวเชื้อราขึ้น โอเคครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวมา ดูฝากันเดี๋ยวผมเตรียมฝาไว้แล้วเมื่อกี้ เปลี่ยนฝาดีกว่า ฝานี่ไม่ค่อยดีละเปลี่ยนฝา เราจะปิดเนาะเดี๋ยวผมจะทำการปิดเลยครับนะนะปิดแล้วก็ซีลไว้เหมือนเดิมแล้วก็อีก เจ็ดวันข้างหน้ามาดูกันว่าจะเป็นยังไงอ่ะโอเค นี่ครับซีลไว้เลยนะครับ เจ็ดวัน อ่ะโอเคมาซีลกันนะครับนะนะมา ซีลไปเลยนะ นี่ผมจะปิดไว้เลยนะครับปิดไม่ให้อากาศเข้าเลย ดูกันว่าอีกเจ็ดวันข้างหน้าจะเป็นยังไง ดูกันว่าเจ็ดวันข้างหน้า ผมซีลไว้อย่างดีแล้วจะเป็นยังไงเนาะ นี่คือเหยื่อที่ผม หมักไว้ใช้งานนะครับเดี๋ยว ครบสิบสี่วันเดี๋ยวเราก็จะไปเทสกัน นะครับนะนะ ครบสิบสี่วันแล้วก็ไปเทสกัน ว่าจะเป็นยังไง โอเคครับผมเดี๋ยวอีกเจ็ดวันมาเจอกันครับ เย้ โอเคครับผมนะนะผ่านไปสิบสี่วันนะครับมาดูว่าเหยื่อผมที่ผมหมักไว้ปังหมักเดี๋ยวผมเรียกว่าสูตรปังหมักแล้วกันนะปังหมัก ปังหมักก็เป็นยังไงสูตรที่ผมหมักไว้สิบสี่วันแล้ว วันนี้มัน นี่ครับสิบสี่วันแล้วนะ ดูวันเวลาเนาะ พอเย็นๆหลังเลิกงานมาเดี๋ยวผมจะเปิดให้นานาดูแล้วกัน นี่ครับตั้งแต่วันที่แล้วอ่านะครับสิบสี่วัน อ่ามาลองดูว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับ เหยื่อปังหมักของเราเออเอิงเอ้ย นี่เลย ซีนไว้ให้อากาศเข้าเลยนะครับนะนะ ซีนไว้เลยมาดูว่าเป็นไง นิ่มจะนิ่มไหมจะมีเชื้อราไหมไม่ให้อากาศเข้าอะ อืมครับโอ้โหครับนี่ครับนั่นนะครับ กลิ่นหอมยวนชื่นใจเลยนะครับ นี่ครับโอ้โห นี่เลยปังหมักของเราครับ ค่อนข้างจะนุ่มนะครับนี่นุ่มเลยนะครับนะนะ นุ่มมือเลยนะปั้นไม่ติดมือเลย นุ่มเลยนะครับ หมักไว้ น่าจะเจ็ดวันกำลังดีนะครับผมผมว่าเนี่ย หกวันเริ่มมีเชื้อรานะครับเริ่มมีเชื้อราแล้วนะ เชื้อราเริ่มกินขนมปังละ แข็งละ แข็งมาเริ่ม เริ่มมีเชื้อรา โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะลองไปเทสเหยื่อตรงนี้ให้นานาดูในคลิปหน้าแล้วกันว่าจะมีผลงานอะไรหรือเปล่าเนาะ สำหรับยาคนหลังคันเบ็ดตกปลานะครับฝากสูตรเหยื่อไว้เป็นทางเลือกให้นานาด้วยคือ ไม่ต้องซีเรียสนะครับนานาทำถ้ามีปลามาเจอมันกินแน่นอนละเหยื่อเนาะไม่รู้สูตรไหนสูตรไหนแต่นี่สูตรของผมที่ใช้ก็คือวิธีการก็คือหมักไว้สิบสี่วัน กับ พวกไอ้ขนมปังขาวขนมปังเขียวแล้วก็ใส่เหมยแล้วก็ใส่หัวอาหาร ปลาไปแล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็จะมาก็จะเป็นอย่างนี้นี่ครับ โอเคครับผมฝากเยอะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม